เจ้าจำข้าไม่ได้เลย
ท่านเป็นคนที่ยึดทรัพย์บ้านของข้า
จริงสิ เจ้าไม่เคยกลัวข้าเลย ไป ซื้อยันไม้ท้อมาสักแผ่น
ฮะ
ต้องแปะในวันปีใหม่
ขอรับ
จ้ามาดูผ้าได้เลยนะ ท่านโปรดช้าก่อน
เอ้ย ถอยหลังไป
ขอถามหน่อยว่าร้านยาในเมืองไปทางไหน
เจ้าจำข้าไม่ได้เลย
ท่านเป็นคนที่ยึดทรัพย์บ้านของข้า
เช่นนั้นเจ้ายังจะมาถามข้าอีก
สกุลฮวามีความผิด ถ้าถามพวกเขา พวกเขาไม่กล้าบอกบ้างละโกหกเรื่อยเปื่อยบ้างละ ดังนั้นข้าจึงถามท่าน
เจ้าไม่กลัวข้าเหรอ จริงสิ เจ้าไม่เคยกลัวข้าเลย
สกุลฮวาของเราต้อยต่ำดุจมดดุจใบหญ้าสำนักสัตตดาราของพวกท่านทำคดีตามคำสั่ง จับตาดูพวกข้าตลอด เพราะไม่อยากฆ่าข้า แล้วก็ฆ่าข้าไม่ได้
ดูท่าวันนี้ได้กำไรดีนะ
จะดูนะตรงซอยนั้นเลี้ยวซ้ายเห็นสิงโตหินก็ตรงนั้นแหละ
ได้ยินว่าคุณชายเซินเคยมั่นหมายกับเจ้า ตอนนี้งานแต่งล้มเหลวแล้ว ก็เริ่มเปิดเผยหน้าปรากฏตัว หมดอะไรตายอยากแล้วเหรอ
หากการปรากฏตัวคือการหมดอาลัยตายอยาก เช่นนั้นท่านปิดหน้าทั้งวัน หลบหน้าคน แม้แต่แสงก็ไม่เจอ แสดงว่าท่านเป็นคนมารยาทงามเพียบพร้อมศีลธรรมอันดีที่สุดในใต้หล้างั้นสิ
เมื่อครู่เห็นคุณชายเซินมาซื้อยันไม้ท้อของเจ้า จะเป็นคู่รักที่อาภัพ น่าเวทนาจริงๆ
ข้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับสกุลเซินตั้งนานแล้ว คุณชายเซินมาซื้อ คนทั่วเมืองก็ซื้อเช่นกัน หรือว่าต้องมีความเกี่ยวข้องกับสกุลฮัว
ทำไมถึงปัดความสัมพันธ์เร็วเพียงนี้ อยากปกป้องเขาเหรอ เจ้าเกลียดข้าไหม
ส่วนตัวท่านกับข้าไม่รู้จักกัน ส่วนรวม ท่านกับท่านปู่ต่างก็เป็นขุนนางราชสำนัก ท่านรับค่าตอบแทนจากฝ่าบาท สกุลฮวาทำให้ฝ่าบาททรงกริ้ว เพียงแต่ไม่รู้ว่าความกริ้วนี้มันน่าจะตกใส่หัวท่านหรือไม่
ยันไม้ท้อนี่แปลว่าอะไร
ท่านไม่รู้หนังสือเหรอ
รู้แค่ครึ่งหนึ่ง
อะไรคือรู้แค่ครึ่งหนึ่ง
ประโยคแรกข้ารู้ เป็นบทกวีเด็ดของซ่งเหยียนชิง จูงแขนนวลนางลงเขาทรงซานลังเลทุกย่างก้าวจะได้พบอีกไหมหนอ แสงจันทราส่องสว่างลงกลางสน ยามใดจะได้ชมจันทร์กับเจ้าอีก บรรยากาศเช่นนี้ถูกประโยคต่อไปของเจ้าทำสะดุด ความสง่างามหดหายหมด
ตรงหน้าไม่มีทั้งจันทราและสาวงาม เสนาบดีรถม้าของท่านพังแล้วเหรอ ถึงวิ่งได้ช้าเพียงนี้
ย่า ย่า